เริ่มใหม่อาจทำไปแล้วผิด When state owns, nobody owns. When nobody owns, nobody cares. Ex-Prime Minister of United Kingdom Margaret Thatcher เมื่อรัฐเป็นเจ้าของทุกอย่าง ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของประเทศ เมื่อไม่มีใครเป็นเจ้าของประเทศ ทุกคนก็ไม่สนใจประเทศ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ Margaret Thatcher ก็ when state owns, nobody owns. When nobody owns, nobody cares. ก็เครดิตคุณนรินทร์นะครับ เขาก็เอามาลงก็ผมเห็นว่าเขาท่าก็เลยมาลง หัวค่าที่สามห้าห้าลงวันที่ ยี่สิบหก เดือนแปดสองห้าห้าเจ็ด วันนี้วันมีไอ้มีไอ้ไอ้ตุ๊ดเฒ่าแก่ตัวหนึ่งแม่งมันชิงหมาเกิดคือ เออก็ ก็หมาจะเกิดเสือกชิงหมาเกิดก็อีเปรมติณสูลานนท์ ก็ ก่อนอื่นก็ กราบนมัสการหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลเนี่ย แล้วก็บุญใดกุศลใดท่านทั้งหลายและผมได้ประพฤติปฏิบัติมาด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ถ้าตกทุกข์ก็ขอผู้ที่สนับสนุนในประชาธิปไตยทั้งหมดดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นถ้าตกทุกข์ขอพ้นทุกข์ มีสุขให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ ก็สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักประชาธิปไตยทั่วทั้งโลก เอ่อ เริ่มตั้งแต่ที่คุณอนงรัตนาที่แคนาดา ก็ คุณเอ่อที่อเมริกาเหนือก็สวัสดีชาวอเมริกาเหนือลาสเวกัสซานฟรานซิสโก แล้วก็ แอล เอ <coughs> ทุกอาชีพ คุณนิกคุณหน่อยที่เท็กซัสคุณลมที่แมรี่แลนด์คุณซิกอาร์เซนอลกับแม่บ้าน ที่ไอดาโฮแล้วก็มามิสวิชิตาไลแมน แล้วก็มิสเอ่อ โอคลาโฮมามิสเท็กซัสด้วย <laughs> ก็มันสวัสดีอเมริกาใต้ลิมาเปรูบราซิลอาร์เจนตินาสวัสดีแทนซาเนียนีแอฟริกา ก็สวัสดีอียิปต์อิสราเอลรอบเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดนะครับ มีคนไทยอยู่ในเรือฟังหรือเปล่าถ้ามีก็สวัสดีด้วย แล้วก็มาสวัสดีนอร์เวย์สวีเดนสวัสดีที่อังกฤษคนไทยในอังกฤษบอกให้ทักมีคนไทยในอังกฤษบอกให้ทักคนไทยในอังกฤษด้วยก็สวัสดีคนไทยในอังกฤษทั้งหมดนะครับที่ฟังไอ้ไอ้บ้ามันพ้นพ้นไปพ้นมาอังกฤษฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกสเดนมาร์กฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้วก็เบลเยียมสวัสดีคุณนิกคุณหน่อยเอ้ยไม่ใช่คุณออนคุณหน่อยคุณโป่งแล้วก็ป้าโยที่เยอรมันสวัสดีเอ่อหลานเอาดีหลานโฟก แล้วสวัสดีสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีดูไบฮัมบูดาบีและตะวันออกกลางนายกทักษิณนายกปูเนี่ยแล้วไปสวัสดี อาเซอร์ไบจานสวัสดีคนไทยอาเซอร์ไบจานสวัสดีคนจีนคุณธีระแก้วบางกอก and the gang แล้วก็สวัสดีสัวเถาทั้งหมดวันนี้ก็ขอ ยกเลิกแล้วคนจีนที่ฟังคลิปบรรพตนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวจีนสวัสดีเกาหลี เกาหลีก็เกาหลีใต้หรือสวัสดีคนไทยในเกาหลีใต้สวัสดีคนไทยในญี่ปุ่นร้านแฟตแพตตี้ร้านกาลาเกะสวัสดี เอ่อไต้หวันคนไทยในไต้หวันทั้งหมดคนไทย แล้วก็สวัสดีคนฮ่องกงสวัสดีชาวพม่าชาวเวียดนามชาวลาวชาวเขมรแล้วก็มาสวัสดีพี่ไทยเราเริ่มเชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนอุดรศรีสะกอดศรีสะเกษขนขอนแก่นสุรินทร์มุกดาหาร กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์สวัสดีพิจิตรพิษณุโลกพิจิตร สวัสดีนครสวรรค์ปากน้ำโพแล้วก็สวัสดีกำแพงเพชร แล้วก็ไปสวัสดีเอ่อจันทบุรีสวัสดีแปดริ้วปากแปดริ้วเอ่อเอ่อพนมสารคาม เห็นบอกขาย ไข่ดองก็สวัสดีก็สวัสดีหลานๆที่นั่นด้วยนะเห็นข่าวที่แล้วบอกสวัสดีแล้วดีใจมากที่ที่รู้เอ่ยถึงก็ว่าสวัสดีกำแพงเพชรสวัสดีนครสวรรค์สวัสดี นนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีแล้วก็มาสวัสดี คนพวกเราชาวไทยที่ทำงานอยู่ในสุวรรณภูมิในดอนเมืองแล้วก็ใน International Airport around Thailand ก็ Good day everyone too แล้วก็มาต่อไปก็กรุงเทพเอ่อธนบุรีก็สวัสดีตัวแจ้ตัวแห่งประชาชื่อสวัสดีคุณเกรซแกลลี่สวัสดีเอ่อเอ่อบาเบียที่ซอยคาวบอยสวัสดีพัดพง Men never bring along their wife to พัดพง แปลว่าผู้ชายไม่มีใครพาเมียไปพัดพงแม่งไปคนเดียวรถติดอยู่แถวพัดพงดีสี่ห้าชั่วโมง ก็หัวหินบางแสนพัทยาบาเบียแล้วก็มา ลงไปทางใต้ก็สระบุรีลพบุรีเกาะสมุยหลานๆที่เกาะสมุยคราวที่แล้วก็ลืมทัก แล้วก็มาที่นครศรีธรรมราชแก่เหนือแก้งปะภูเก็ตแล้วมาที่ จบบทเรื่องเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วสวัสดีมาเลเซียสวัสดีอินโดนีเซียสวัสดีฟิลิปปินส์สวัสดีสิงคโปร์แล้วก็สวัสดีปีบิเลียในแกงที่ออสเตรเลียสวัสดีนิวซีแลนด์สวัสดี North Pole South Pole สวัสดีคุณกิตที่阿拉斯ก้าทู ก็พอกับเวลาก็คราวที่แล้วพูดไปพูดผิดปรากฏว่าเครื่องเสื่อมไม่ทำงานมาพูดพูดอีกทีสองครั้ง ก็เลยเซ็งๆเวลาทำแล้วเบิ้ลนี่เซ็งมากเลยบางครั้งอยากจะเลิกทำเลยแล้ววันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเน็ตมันไม่ทำงานก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็คุยสัพเพเหระไปก่อนวันนี้ วันนี้ก็คงจะไม่อยากจะทำยาวนะเพราะว่าเพิ่งทำวันเสาร์ค่อนข้างยาว วันนี้ก็จะทำสั้นๆนะ นี่เราคุยเรื่องอะไรการเมืองอ่ะเราคุยการเมือง เอาเริ่มต้นการเมืองแล้วท่านจะเห็นว่าการเมืองเนี่ยก็เห็น ว่าไอ้ไอ้ยี่เหล่ไอ้เฮียยี่เหล่ก็ไป ไปเปิดไอ้พุ่มจันทร์ดันพวง ไปเปิดพุ่มจันทร์นันพวงแล้วก็จัดฉาก มันตลกตรงไหนรู้มันตลกแม่งออกมารูปแบบเดิมคือประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วแม่งก็จบคือกูต่อไปนี้กูจะทำเหี้ยอะไรกูประกาศในกิจจานุเบกษาแล้วกูได้รับการแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วถามว่าพ่อมันรู้ไหมพ่อมันรู้เรื่อง พ่อมันเสียชื่อเปล่า ตาประทับไม่มีตาประทับเหล็กเสี่ยวหงมือถือเหล็กเสี่ยวหงอยู่กับตันเสียไม่มีใครแต่งตั้งไม่มีอะไรคือพูดง่ายๆมันโกหกคนทั้งประเทศแม่งแต่งตั้งตัวมันเองรับรองตัวมันเองแล้วมันก็เรียบร้อยตัวมันเองแล้วก็เอามาพิมพ์อยู่ในราชกิจจานุเบกษาว่ากูเป็นนายกแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวท่านทั้งหลายคอยดูคอรมอก็อีหลอบเดิม ไอ้คอรมอก็อีหลอบเดิม มันก็ลงมาแบบเดิมเนี่ยก็คือกูแต่งตั้งเองกูจัดฉากเองกูถ่ายฉากเองอะไรเอง ท่านดูว่าการเมืองมันตลกไหมถ้ามันทำอย่างนี้ทุกอย่างแม่งเถื่อนหมด เถื่อนตั้งแต่รัฐประหารนั่นดูไปรัฐประหารแม่งก็เถื่อนเพราะไม่มีใครรับรองไม่มีใครรับรองอะไรเลยทุกอย่างที่แม่งทำประกาศกฎอัยการศึกกูทำรัฐประหารแล้วกูก็เถื่อนมาตลอดกฎอัยการศึกก็เถื่อน ทุกอย่างเถื่อนหมดแล้วมึงก็ใช้ความเถื่อนเถื่อนบังคับประชาชนทั้งหมดว่ามึงจะต้องเชื่อกูบังคับสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดไทยรัฐเดลินิวส์เก่งในชงในทั่วข่าวสารเป็นหมดมึงต้องทำตามกูหมดแล้วก็จบเอวังมีด้วยประการเลยเช่นนี้ แล้วถามว่า แล้วพวกเราคืออะไรวะ อ่ะแล้วเวลานี้ก็ก็คุยกันใหญ่ในโลกใต้ดินก็คุยว่ากลายเป็นว่าไอ้ประวิตรจะมาแทนไอ้เปรมไอ้เปรมหายตัวไป ตอนทำรัฐประหารใหม่ๆก็ไปล่อว่าเสียตายเป็นเป็นร้อยๆแล้วไอ้เปรมมุดรูหายตัวไปนี่สองสามวันมันนี้โผล่มาตอนแรกบอกได้มาสามร้อยล้านอยู่ในมืออ่ะหลานๆก็มาอธิบายให้ฟังเออพี่พี่มันมาแล้วสามร้อยล้านแม่งได้มาสามร้อยล้านกองในมืออีกสองพันล้านก็มีข่าวใต้ดินมาบอกไอ้สองพันล้านไอ้สองล้านล้านเป็นเงินในปาวานมาจากเมืองนอกมันเป็นไปไม่ได้นะครับ สองพันล้านก็หรูเลยแหละครับ สองพันล้านก็ไอ้เต็มไปพันล้านก็อีก อะไรสามสิบล้านเอาไปให้กับเจ้าแห่งบูนะกษัตริย์บูไนเพื่อให้ปกปิดไว้ปาวานตายแล้วสามสิบล้านไอ้สามร้อยล้านคือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสองพันสามร้อยล้าน แล้วอีกพันกว่าล้านก็บอกว่าไอ้เป้งพันล้านจะมาทำทำรัฐประหารซ้อนรัฐประหารอ่ะพวกมึงเล่นเข้าไปเลยการสองก๊กตอนนี้สองก๊กชัดเจนไอ้เป้แม่งอยู่ดีอยู่ดีๆตอนนั้นก็มันเชือดไก่ให้ลิงดูไอ้เจ๊งลิงมันนี่ไอ้เจ๊งลิงไปติดคุกอ่ะไอ้เจ๊งลิงขอประกันตัวกูไม่ประกันติดคุกตอนนั้นรัฐประหารใหม่ๆไอ้ศาลแม่งก็กลัวแล้วปะกลัวไอ้ตาเหี้ยไอ้ตาเหี้ยว่าไอ้ศาลกูสั่งนี้มึงทำตามครับผมครับผมไอ้เจ๊งลิงติดคุกไอ้เจ๊งลิงเข้าคุกก็ครบสิบแปดวันยังไม่ถึงเดือนเลยอีเปรมแม่งมาได้มาสองพันสามร้อยล้านอีเปรมแม่งโผล่มาโผล่ไปจากรูโผล่ไปจากรูบอกมันนี่วันเกิดกูเว้ยมึงพวกมึงไม่ต้องมาแหกปีเปิดเทกูเลยนะ กูยังไม่เปิดบ้านสี่เสาอ่ะพอมึงไม่เปิดบ้านสี่เสาแล้วทำไง ก่อนหน้านี้แม่งกี่เดือนสามเดือนแม่งหายไปไม่มีใครรู้ว่าแม่อยู่ไหนตอนนี้มันบอกว่ากูยังไม่เปิดบ้านสี่เสาความหมายของมันก็คือว่ากูกลับมาแล้วอยู่บ้านสี่เสาแต่กูไม่เปิดต้อนรับพวกมึง เพราะอะไรมันมีเงินแล้วไง มันมีเงินจ่ายทหารที่จะมาทำรัฐประหารซอน อ่ะพอมันมีเงินจ่ายแล้วประหารซ้อมมันโผล่ขึ้นมาบอกกูจะกูจะไม่เปิดบ้านสี่เสามันก็แหกปากมันบอกศาลบอกกูกลับมาแล้วมึงปล่อยเจ๊กลิงศาลแม่งก็ปล่อยเจ๊กลิงก่อนที่มันจะมาแหกปากอีเจ้าอีเปนี่อีตุ๊ดเท่าอีเปก่อนจะมาแหกปากว่ากูกูจะไม่เปิดบ้านสี่เสาความหมายมันกูกลับมาอยู่บ้านสี่เสา นี่คือจิตวิทยาที่พวกมันเล่นกัน แล้วพอกูกลับมาปุ๊บสิ่งแรกที่มันทำคือมันปล่อยเช็คลิง ไม่ท่านไม่เห็นมันอาละวาดกันใหญ่ก่อนหน้าก่อนหน้านี้สามสี่วันมันมี indication มีการตีปาหน้าไซมาก่อนเอาไอ้วีระสมความคิดไอ้พลังงานเกิดขึ้นไอ้เทือกออกมาเห่าไอ้สุริยสายตักกศิลาแม่งออกมาเป็นเป็นทิวเลยก็พวกนี้แก๊งเดียวกับแก๊งอีเปรม อันนั้นก็ออกมาพูดเอานะตอนตอนนี้แม่งออกมาแหกปากว่ากูจะไม่เปิดบ้านสี่เสา แล้วถ้าพวกเราก็มานั่งดูเออเดี๋ยวพวกมึงจะล่อกันยังไง ปล่อยเช็คลิงเพราะอะไรไอ้เช็คลิงคือหัวหอกไอ้เชือดไก่ลิงดูปล่อยเช็คลิงบอกกูอำนาจกูเหนือกว่ามึงปล่อยเช็คลิงไม่เป็นไรพวกมึงเล่นกันไป ปัญหาทั้งหมดเวลานี้เนี่ยมันก็คือไอ้กฎอัยการศึกนี่ ว่ามันจะยกหรือไม่ยกแล้วเสียแล้วเราก็ฉลาดนะจอมพลพิพัฒน์บอกไปยื่นเรื่องให้ท่านพ่อเซ็นลงมาแล้วท่านพ่อเซ็นลงมาผมเชื่อนะเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจตัวไอ้บรรพตเองว่าท่านพ่อเซ็นมาแล้วอยู่ในมือเซ็นมาเรียบร้อยประทับตาเรียบร้อยถืออยู่เพียงแต่จะมาโชว์พวกเราเมื่อไหร่โชว์เมื่อไหร่ก็ซวยเมื่อนั้นแม่หูลบอาชีพหาย เพราะอะไรเพราะไม่มีกฎอัยการศึกไอ้ชายเหี้ยที่มึงทำอยู่เวลานี้มึงทำทุกเรื่องเนี่ยทั้งแผ่นดินเขาล่อมึงแน่ไอ้คนที่เจ็บแค้นมึงเขาล่อมึงแน่ การบินไทยผู้อะไรคนขับเครื่องบินแม่งจะลาออกสองร้อยคนจริงเทียบผมไม่รู้แต่ผมบอกนะผมพูดมาสามเกือบสี่ปีการบินไทยเจ๊งแน่เจ๊งอย่างกูไม่กลับ ไม่เจอ เอ แอร์ ซี เข้าไปเรียบร้อยเลย แอร์ ซี มันก็เจริญวันเจริญคืนเจริญเติบโตการบินไทยมึงยิ่งมายิ่งเหี้ยก็มึงเอาแต่ลูกท่านหลานเธอเอาแต่อิสลิมเอาแต่แก๊งเป่านกหวีดเข้าไปทำงานอยู่นั้นมันจะไปรอดได้ยังไงพวกนี้มันทำงานเป็นที่ไหน เห็นผู้โดยสารแม่งยังริ้วล้อนึกว่าผู้โดยสารเป็นพวกลากหญ้า การเมืองนะครับ บอกได้อย่างเดียวเลยว่าตอนนี้ทุกฝ่ายต่าง standby หมด แล้วคอยดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันตั้งคอรมอก็อีรอบเดิม กูตั้งคอรมอขึ้นมาเสร็จสักพักหนึ่งกูก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา แล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณเผลอๆอย่างที่ผมเขียนรายการเช้าแล้วกรุงเทพมันอาจจะเราทำแบบสมัยท่านอาจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรเข้าไปสาบานสาบทสาบานกันอยู่ในวัดพระแก้วเลยว่าเท่ชิบหายเลยว่ากูสาบสาบานกับวัดพระแก้ว สมัยนั้นทำมันอย่างนั้น ว่าจะไม่โกไม่กินไม่อะไรแต่มันกล้าหรือเปล่าว่าหรือว่า มันกล้าเลียนแบบอาจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรหรือเปล่า แล้วมาตั้งคอรมอขึ้นมาเสร็จมันก็โอเคอีหลอบเดินใส่ในพระราชกิจจาแล้วก็แล้วถามพ่อพ่อมึงรู้เรื่องพ่อมันบอกกูไม่รู้เรื่องกูป่วย กูไม่รู้กูป่วยแล้วตกลงมึงใครเซ็นลงมามีใครเซ็นรับรองไม่มีใครเซ็นรับรองเพราะพ่อกูยังไม่รู้เลยว่ากูพ่อกูบอกกูไม่รู้กูป่วยพ่อกูเซ็นไม่ได้ประทับตาตาก็ไม่มี แล้วมันกลายเป็นอะไรตอนนายกเถื่อนคอรมอเถื่อนอ่ะแล้วมึงก็เล่นกันไปมึงก็เถื่อนเถื่อนไปตั้งแต่ต้นจนจบทุกอย่างในประเทศนี้เถื่อน ไอ้ลาดสิบเอ็ดก็ไปอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้เปรมไอ้ลาดสิบเอ็ดแล้วก็ที่อยู่แปดริ้วทั้งกองเนี่ยนะไปอยู่กับไอ้เปรม ไอ้ฮีเหลก็อีกอีกแก๊งนึงมาอยู่ตรงนี้อ่ะเสียเขาก็เอาราชองครักษ์ราชวัลลภองครักษ์หน่วยอมหงอมหิตเขาก็ไปอยู่ในทางนู่นโคราชแล้วเราก็มาดูว่าตกลงมันจะสรุปกันยังไง สรุปกันไปก็ไม่สรุปไหนผมไม่แคร์อะไรมันสรุปสรุปเท่าที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันตลกมากตรงไหน มันตลกที่ว่า ทุกคนเนี่ยเหมือนประเทศเนี่ยเหมือนกับทุกคนแม่งหูหนวกตาบอดพูดอะไรได้หมดจะทำอะไรก็ไม่มีใครทุกคนยอมรับรู้แล้วก็ยอมรับ แปลกจริงๆแต่ใครทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ ทุกคนทำอะไรไม่ได้ทุกคนรอมีหน้าที่อย่างเดียวรอรอรอแม่งตีกันรอแม่งกัดกัน รอหมากัดกัน แล้วก็มีความรู้สึกไงวะท่านทั้งหลายจำได้ไหมนี่นี่พ้นมาสามเดือนนะ